เขาน่าจะหนีไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่เป็นหลักฐานไปด้วย
นางเผาตา
มีอะไร ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีธุระอะไรด่วนไม่ต้องโทรมา
ผมมีเรื่องต้องเตือนคุณ ตอนนี้คุณซวยแล้ว
ซวยเรื่องอะไร
นางเผาตา คุณต้องระวังไว้ให้ดีนะ วันนี้มันมาหาผม มันพยายามจะเอาหลักฐานเกี่ยวกับบริษัทไป ผมก็เลยแกล้งถามมันว่า มันรู้เรื่องอะไรบ้าง
เผาตาเหรอ แล้วมันรู้ได้ยังไง
ผมไม่รู้ แต่คุณต้องรีบจัดการมันนะ ผมอยู่ไม่ได้แล้ว มันเล่นผมแน่ๆ
ก็รีบไปซะ
ผมไปแน่ แต่ว่า ผมมีหลักฐานบางอย่างอยู่
ก็ทำลายทิ้งสิ
ผมทำลายแน่ แต่ผมมีข้อแม้ คุณต้องโอนเงินมาให้ผมเพื่อหลบหนี ไม่อย่างนั้น หลักฐานอยู่ในมือตำรวจแน่
จะแบล็กเมล
ผมทำได้ทุกอย่างแล้ว เพราะผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถ้าคุณไม่จ่าย คุณก็เตรียมไปนอนในคุกได้เลย ผมให้เวลาคุณ 24 ชั่วโมง ให้คนเอาเงินมาให้ผม แล้วผมจะส่งที่นัดพบไป แค่นี้นะ
เรื่องพาคินกับเรื่องโกงบริษัท ถ้าเราหาหลักฐานจับเขาไม่ได้เขาคงจะหนี แต่อาจจะเป็นการเร่งให้คนร้ายตัวจริงเนี่ยเผยตัวออกมาได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคนไปดูเขาไว้
ฉันคิดว่าความจริง เราอาจจะอยู่ใกล้ตัวคนร้ายแล้วก็ได้นะคะ แค่เราไม่อยากเชื่อว่าเป็นเขา
คุณพูดอย่างนี้อีกแล้วนะครับ เรื่องนี้หรือเปล่าที่คุณพยายามจะบอกผมตั้งแต่อยู่ที่เกาะอาตง
ค่ะ มีอยู่เรื่องเดียว ที่ฉันไม่แน่ใจว่าจะบอกคุณดีไหม
คุณบอกผมมาเถอะครับ
อาตงบอกกับฉันที่เกาะวันนั้นว่า คนร้าย คือคนที่คุณไว้ใจมากที่สุด เขารู้เรื่องทุกอย่างในบริษัท เขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเราทุกเรื่อง ฉันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นเขา แต่จากหลักฐานที่ฉันพยายามตามหามันทั้งหมด มันเชื่อมโยงกับ
คุณจะบอกผมว่า อาเจก เป็นคนบงการฆ่าอากงใช่ไหม?
BugAboo อินเตอร์